คุณผู้ชมครับปัญหาสุขภาพที่หลายคนเผชิญนะครับโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศนะครับหนึ่งในนั้นคืออาการปวดหลังครับหรือว่าอาการเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนะครับซึ่งมันเป็นอาการที่ทรมานมากเลยทีเดียวครับหลายคนก็ไปอิจฉาครับคนบางคนที่เรียกว่าไปยืนทำงานแล้วเขาก็คงคิดว่านอกจากแค่เมื่อยแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องเผชิญกับอาการที่มันทรมานขนาดนี้ก็ได้นะครับซึ่งข้อมูลนี้ครับมันเป็นข้อมูลที่ผิดนะครับเพราะว่าผลการวิจัยล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบอกชัดเจนครับว่าการยืนทำงานมากจนเกินไป หรือว่านานจนเกินไปแบบต่อเนื่องเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพมากกว่าประโยชน์ครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับผลการศึกษาล่าสุดที่มีการเผยแพร่มาครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับซึ่งเขามีการเผยแพร่ที่วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยเป็นข้อมูลที่ระบุนะครับว่าการที่คุณเนี่ยยืนนานเกินไป หรือว่ายืนต่อเนื่องนานๆยืนเฉยๆมากเกินไปเป็นประจำเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ลดความเสี่ยงที่ทำให้คุณเนี่ยจะเกิดโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะครับแต่กลับกันนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะไปป่วยหนักอย่างอื่นครับนั่นก็คือโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ของออสเตรเลียครับที่เขาต้องการศึกษาให้แน่ชัดว่าการใช้ชีวิตแบบยืนมากกว่านั่งทั้งวันเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพกว่าหรือไม่เนื่องจากกรณีศึกษาในอดีตเนี่ยมีการระบุนะครับว่าการนั่งทำงานทั้งวันเนี่ยก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคร้ายต่างๆโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับแต่ว่าทีมวิจัยเนี่ยกลับพบว่าการยืนให้นานขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจหรือว่าหลอดเลือดในระยะยาวเลยกลับกันนะครับการยืนนานเกินไปเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตเช่นเส้นเลือดขอดแล้วก็ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำแทนนะครับทีมวิจัยบอกอย่างนี้ครับว่าพฤติกรรมอะไรนะครับที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยยืนนานจนเกินไปแล้วนะครับเขาบอกว่าการยืนเพิ่มขึ้น 30 นาทีในทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับนี่แหละเรียกว่าพฤติกรรมที่เรียกว่ายืนนานเกินไปคือพูดง่ายๆคือเมื่อคุณอาจจะยืนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยไม่ได้นั่งเลย 2 ชั่วโมงติดต่อกันเนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่ได้นั่งต่อนะครับเพิ่มอีก 30 นาที 30 นาทีเนี่ยก็คือพฤติกรรมที่ยืนนานเกินไปแล้วเขาบอกว่าพฤติกรรมนี้ครับทำให้คุณเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะป่วยเกี่ยวกับโรคในระบบไหลเวียนของโลหิตเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 11% ครับทีมวิจัยได้วิเคราะห์จากข้อมูลที่ได้จากผู้เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งเป็นประชากรในวัยผู้ใหญ่มากกว่า 83,000 คนในประเทศอังกฤษและทุกคนเนี่ยผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลของสภาพหัวใจและโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตโดยอาศัยอุปกรณ์สมาร์ทวอชที่สวมติดตัวไว้นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ระบุนะครับว่าผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่าการยืนนานๆเนี่ยไม่สามารถทดแทนไลฟ์สไตล์แบบที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวได้และยังเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพในด้านระบบไหลเวียนของโลหิตสำหรับบางคนนะครับและยืนนานขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้นในระยะยาวตามที่เคยเข้าใจกันมาด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับผลการศึกษาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าการที่คุณนั่งนานเกินไปเนี่ยมันดีต่อสุขภาพแน่นอนครับมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพครับนอกจากปัญหาปวดหลังออฟฟิศซินโดรมหรือว่าอาการเมื่อยล้าต่างๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้านั่งทำงานเนี่ยเรียกได้ว่านั่งแช่ทั้งวันนะครับมากกว่า 10 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันจะส่งผลต่อ ระบบเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยก็จะมีอาการที่เรียกว่าผิดปกติ แล้วก็คุณเนี่ยจะล้มป่วยด้วยอาการเหล่านี้เพิ่มขึ้นด้วยครับแต่จริงๆแล้วการศึกษานี้นะครับเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าไอ้พฤติกรรมที่ยืนนานเกินไปเนี่ยมันคือการยืนเฉยๆหรือว่ายืนทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยยืนแบบไหนมันมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงมากกว่ากันนะครับซึ่งมันทำให้ไม่ชัดเจนก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่นอนนั่นเอง เรื่องนี้ครับศัลยแพทย์หลอดเลือดที่ศูนย์การแพทย์ Memorial Orange Coast เมือง Fountain Valley รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับเขามองว่าผลการศึกษาเนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งกับความเชื่อก่อนหน้านี้ครับที่ว่าการยืนเป็นเวลานานนั้นเนี่ยดีต่อสุขภาพมากกว่า กรณีศึกษานี้แล้วก็กรณีศึกษาอื่นๆก่อนหน้านี้เนี่ยล้วนเน้นย้ำว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ คนที่ยืนเฉยๆเนี่ยแต่ไม่เคลื่อนไหวร่างกายเลยเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะไม่ทำให้สุขภาพดีแต่อย่างใดนะครับหรือว่าหัวใจก็ไม่ได้ว่าเรียกว่าจะดีขึ้น หลอดเลือดก็ไม่ดีตามไปด้วยนะครับการยืนเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือการทำกิจกรรมครับโดยเฉพาะแอโรบิกครับหรือว่ากิจกรรมที่ใช้พลังงานโดยอาศัยออกซิเจนเป็นหลักซึ่งเน้นการหายใจแล้วก็ทำให้หัวใจเนี่ยเกิดการสูบฉีดเลือดมากขึ้นนั่นเอง สรุปแล้วนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็ระบุนะครับว่าไม่ว่าคุณจะนั่งนานเกินไป หรือว่ายืนทำงานนานเกินไปเนี่ยทุกอิริยาบถนะครับทุกพฤติกรรมนี้ครับจำเป็นที่ต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายเรียกว่าบ่อยๆนะครับไม่ต้องตลอดเวลาก็อาจจะ 20 นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงหรือว่านานสุดก็คือ 1 ชั่วโมงเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้ผ่อนคลายนะครับก็ทำให้คุณเนี่ยลดอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมหรือว่าความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงอื่นๆเช่นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจหรือว่าโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตนะครับให้มันน้อยลงได้นั่นเองครับก็เรียกได้ว่านั่งนานเกินก็ไม่ดี หรือว่ายืนนานเกินไปมันก็ไม่ดีนั่นเองครับทุกอย่างเนี่ยควรที่จะ balance กันนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวร่างกายขยับเขยื้อนยืดเส้นยืดสายบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่ๆครับที่นำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันในวันนี้ครับ